เผยมือถือ realme X เจ็ด Series มือถือ 5G ชูโรงด้วยจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมชิป Snapdragon เจ็ดหกห้าจี ล่าสุดทาง realme ประเทศจีนก็มีการปล่อยทีเซอร์สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในซีรีส์ X นะครับ มาในชื่อ realme X เจ็ด Series ผ่านทาง Weibo และก็มีการระบุรุ่นด้วยในโพสต์นะครับ ชื่อ realme X เจ็ด Pro 5G ก็น่าจะมีความเป็นไปได้นะครับ ที่ต้องมีรุ่น realme เจ็ด 5G ด้วย พร้อมกันนี้ก็มีการเปิดเผยจุดเด่น realme X เจ็ด Series นะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้หน้าจอ AMOLED ที่มี refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็มีการระบุว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ หนึ่ง กันยายนนี้นะครับ ก็ค่อนข้างสอดคล้องกับข่าวก่อนหน้านี้ ส่วนสเปคที่คาดกันนะครับ realme X เจ็ด Series จะมาพร้อมหน้าจอไร้ขอบที่มีการเจาะรูแบบ Punch Hole Display และก็มาพร้อมกล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน ด้านหลังให้กล้องมา สี่ ตัว ส่วนชิปเซ็ตจะใช้ Snapdragon เจ็ดหกห้าจี พร้อมแรม แปด กิก แบตเตอรี่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์และจะมีระบบ fast charge หกสิบห้า วัตต์ พร้อมเซ็นเซอร์สแกนนิ้วใต้จอ อย่างไรก็ตามข้อมูลทั้งหมดนี้ก็ไม่สามารถยืนยันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องคอยติดตามอีกทีในวันเปิดตัวว่า realme X เจ็ด Series จะมีฟีเจอร์อะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง ผมจะรีบอัปเดตให้ทราบ